สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ และจะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้คัดมา มีด้วยกันทั้งหมด หก ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ และเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือใครเป็นอันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยว่าทำไมชาวลัคนาราศีสิงห์ถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮงรับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สมัยขอเกริ่นก่อนเลยนะว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างมาวินเลยนะ ดวงเริ่มขยับดีขึ้น ดวงชะตามีแนวโน้ม มีทิศทางที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ใครที่เจอกับปัญหาติดขัดมีอุปสรรคจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เอง รู้สึกว่าค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม มั่นใจในหลายๆเรื่องไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้หดหู่อึดอัดใจนะ ในช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าดวงชะตาของเราของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น มีเกณฑ์ที่ค่อยๆเริ่มฟื้นตัวนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และในขณะนี้เวลานี้ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนลาภะค่ะ มาอยู่ในเรือนโชคเรือนลาภแบบนี้แล้วได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ถือว่าเฮงมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนลาภะ โชคลาภเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง ตัวเลขอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณเองเป็นไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ และคำว่าราชาโชคหมายถึง เอ่อ ได้โชคดั่งพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง และราชาหมายถึงผู้ชาย หมายถึงเพศชาย ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภมาจากบุคคลที่เป็นเพศชาย มีข่าวดีเข้ามา คำว่าราชาโชคเนี่ยจะหมายถึงข่าวดีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยค่ะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ ไปสอบสัมภาษณ์ไปสอบบรรจุต่างๆนานาไปสอบแข่งขันต่างๆนานา มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆค่ะ งานพิเศษงานเงินพิเศษก็เริ่มที่จะเข้ามาและดาวพระพุธเองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกัน ดาวพระพฤหัสเองก็อยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนา ตรงนี้สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณเจอกับอุปสรรคติดขัดเรื่องใด คุณจะไม่โดดเดี่ยวไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้กันทุกคนกันทั่วหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ